เป็นเทคโนโลยีจาก NASA ครับ แต่เป็นเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในเรื่องของรถ EV ครับ เป็นเทคโนโลยีจากสถาบันด้านอวกาศ มาช่วยเร่งสปีดในการชาร์จรถยนต์พลังงานไฟฟ้าครับ ซึ่งเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน ปัญหาสำคัญเลยปัญหาหลักๆ ปัญหาที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนที่ใช้รถ EV นะครับ นอกจากการแสวงหาตัว charger แล้วคือระยะเวลาในการชาร์จนั่นเองครับ บางทีมันหลายนาทีหรืออาจจะเป็นชั่วโมง ปรากฏว่าองค์ความรู้นี้ครับเราได้มาจากเทคโนโลยีของทาง NASA ครับช่วยลดระยะเวลาการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละครั้งให้เหลือเพียงแค่ประมาณ 5 นาทีนะแต่นี้เขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นคิดเป็นความจุเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทีมนี้ครับเป็นทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเพอร์ดูที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาเอาเทคนิคการควบคุมอุณหภูมิในภารกิจในอวกาศนะครับของ NASA เนี่ยมาเพิ่มความเร็วในการชาร์จได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ซึ่งวิธีการอันนี้ NASA เขาก็เรียกว่าเป็นวิธีการที่เรียกว่า Flow Boiling Module ครับ วิธีการนี้ เดิมทีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขา ลดความร้อน ซึ่งในกรณีนี้นี่คือเป็นลดความร้อนที่เกิดขึ้นและเดินทางผ่านสายไฟที่เป็นสายชาร์จครับ จะทำให้สามารถเพิ่มระดับพลังงานในการชาร์จขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ระดับ 1,400 แอมแปร์ครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับเครื่องชาร์จ EV ในปัจจุบันนะครับ แม้เป็นเครื่องที่มีความทันสมัยดีที่สุดเนี่ยกระแสไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 520 แอมแปร์เท่านั้นนะครับ วิธีใหม่ดีขึ้นเกือบ 3 เท่าครับ เทคนิคที่เอามาใช้ใน EV Charger นะครับ เขาตั้งชื่อไว้ว่า Subcool Flow Boiling ครับ ใช้สารหล่อเย็นที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ สูบผ่านสายชาร์จ และทำการดักจับความร้อนที่เกิดขึ้นในตัวนำกระแสไฟฟ้าคือในสายไฟต่างๆ นั่นเองนะครับทำให้สามารถขจัดความร้อนออกจากกระบวนการชาร์จได้มากถึง 24.22 กิโลวัตต์ครับ เมื่อจัดการความร้อนนี้ได้เนี่ยจะทำให้สายชาร์จเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึงนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าเขาทำไม่ได้ถึง 1,400 จริงๆ สามารถทำได้สูงสุดถึง 2,400 แอมแปร์ครับ ก็จะเร่งความเร็วในการชาร์จไฟฟ้ารถยนต์ให้ต่ำกว่า 5 นาทีได้ครับ และสิ่งนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรเลยนะครับ ที่จะทำให้การใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้าสู่ยุคใหม่ได้จริงๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าบางครั้งเนี่ยคำตอบบางอย่างที่มันเป็น challenge สำคัญนะของมนุษย์โลกเนี่ยปรากฏว่าคำตอบมันมาจากห้วงอวกาศนะครับ ดังนั้นณตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยผมก็จะเกิดการบูรณาการใหม่ๆขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ